กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เอาละครับ เนื่องจากว่ากราฟในดีหลักของผมมันเพิ่งเลเวล 100 นะครับผมนะคลิปนี้ขอวนกลับมาทำอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะในช่วงนี้แบบมีตู้แชงเข้ามาด้วยนะเราก็จะเจอแชงเยอะนิดนึงนะครับเอากราฟไปกำรับได้นะครับผมแล้วก็เซตเหรียญที่ผมใช้เนี่ยเป็นเซตที่ผมรู้สึกว่าเป็น damage ที่แรงที่สุดใน ID ผมเหมาะกับกราฟมากๆเลยนะฮะแต่ก่อนไปดูเนื้อหาแบบนี้นะผมมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการคือซอมบี้รัฐนั่นเองนะครับผมมองหาดีดาวเพชรราคาหลัก 10 บาทแค่นั้นเองนะไม่ประสบปัญหาเรื่องเพชรอีกต่อไปต้องใช้บริการกับซอมบี้รัฐเท่านั้นนะครับผมไม่โกงไม่เกี่ยว 100%เอาละครับช่วงนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าทางพี่เองนะผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับอาจจะลงคลิปน้อยลงนะช่วงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวไม่ได้ลงทุกวันนะดังนั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอากราฟไปชมก่อนละกันนะครับผมจะพยายามลงให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ โอเคนะครับผมเป็นเรื่องของสร้างความเสียหายนะครับผมนี่ 5% ทีมสมบัติศัตรูนะครับผมแล้วก็ไม่มีพวกอยู่เขตสมบัตินะฮะก็จะสร้างความเสียหายอีกนะครับรวมถึงที่เป็น option เสริมนะครับผมก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5% เมื่ออยู่กับศัตรูอีกนะครับผมรวมถึงเรื่องของนี่สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 3% นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า damage แรงจริงๆนะครับผมก็คือสร้างความเสียหายแบบตัน maximum เลยถ้าอยู่ในเงื่อนไขนะครับรวมถึงสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 7% นะครับถ้าของสมบัติได้น้อยนะฮะสร้างความเสียหายเมื่อมีพวกอยู่เขตสมบัติอีกโอ้โห damage เพิ่มขึ้นแรงมากนะสำหรับไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือมันจะแรงกว่าตัวเลขเว้ยนึกออกป่ะพูดเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา 50% อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมบอกเลยว่ากราฟผมนี่ damage แรงมากนะครับมาพร้อมกับ sup ที่ สีดำล้วนนะครับผม168นั่นเองนะกำลังดันให้ถึง170อยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มองหาดีเติมเกมราคาถูกนะครับผมก็สามารถไปใช้บริการกับเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะก็ชี้เป้าให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับผมเติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นครับ
俺も今やりてえように生きてんだ。ぶちのめす。俺と一緒に世界をひっくり返さない。
เอาละครับเนื่องจากว่ากราฟผมเนี่ยเพิ่ง100ฮะเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็เลยขอลองมาเล่นหน่อยนะครับคือเล่นกราฟเนี่ยเลเวลแบบ80 90ใส่ได้2เหรียญเนี่ยมาหลายเดือนไงโอ้นานมากนะผมเอาวิ่งนานมากแล้วก็ถึงเวลาผมเลยยัดเศษนะครับเหลือ100กว่าเศษก็เลยยัดเลยนะฮะ ดูนะครับเหรียญนี้ผมเพิ่ม damage แรงนะครับมาดูว่าต่อยถึง 4-5 หมื่นหรือเปล่านะ ทำไมมันเหมือนมันต่อยเบาไม่เบาหรอกนะฮะเราต้องเก็บ stack ก่อนนะครับผมน้องงูมัน support ดีเกิน เรียบร้อยนะโรเจอร์เขาโถมมานะครับแต่ว่าอย่างน้อยเราได้ธงอะไม่เป็นไร เกิดใหม่เป็นลูกโฮชิอีกหนึ่งรอบนะครับผมโรเจอร์เขายังอยู่เลยเขามี stack เยอะกว่าเรานะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคือเน็ตผมไม่ค่อยดีด้วยนะเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมอยู่ดีเหมือนเน็ตรีอ่ะเวลาประมาณ5 โมงนะ สวยต่อยธรรมดาพอต่อยธรรมดาพอเอาชิวนะต่อยมา โรเจอร์เหรอโอ้โหน้องงูนะครับ น้องงูโอ้โหมีแต่ตัวแบบได้อย่างนี้ได้ดิไอ้นี่เหมือน auto นะเหมือน auto click เรียบร้อยครับผมนี่แรงจริงของจริงเลยนะเอ้ยไม่โดนไอ้นั่นก็โรเจอร์เหมือนกันเห็นไหมแรงนะครับผมกลุ่มโรเจอร์นี่บูโฮแตกหมดนะติด boost ด้วยมาเลยเก็บแตกได้แล้วนะครับ แม่เมื่อกี้โดนไปหนักไปหน่อย ได้ไอหมีเอ้ยหมีมันได้มาตะโอเคแช่งเหรอตู้มาเหรอจ๊ะได้ข่าวเน่ไม่ให้ดึงธงหรอกนะเอากราฟดักเลยแช่งเยอะกันช่วงนี้เปิดกันเยอะใช่ไหมเปิดกันเยอะการันตีแพงเหรอได้ข่าวการันตีแพง มานี่มานี่มาเคกะโหลกทีนึง อ้าวไม่โดนนะฮะว้าวมั่วไปเลยนั่นแหละต่อย ขาหมูเหรอขาหมูอะไรอิ่มแล้วอิ่มแล้ว จัดให้เน่ไงหมัดรุ่นๆเนี่ยน้องมาใช้ดาบใช้เดิบทำไมอ่ะไปไหนอ่ะต้องหูต่อยแม่งผิวจังวะ เยอะจังได้สายวิ่งนะเมตาวิ่งนะ จริงๆ กราฟเนี่ยรับมือได้หมดนะ ก็หนักๆก็จะไปเป็นซาโบตัวเนี่ยที่เล่นยากนะเวลาเจอซาโบเราคิวเขายากไปหน่อยนะครับ ต้องแบบแม่นๆเลย skill หรือไม่เขาก็ต้องพลาดเยอะ โอเคครับเล่นกลับมาโซนนิดนึงเรียบร้อยดอกละ 50,000โอ้โหดอกละ 50,000โดนปะเนี่ยไม่โดนล้มก่อนอ้าวเนี่ยเน็ตไม่ดีเป็นไรวะเน็ตไม่ดีโดนไปอีก 40,000 ติด boost ด้วย stack เต็มมาดิได้ดิหมีมาเลยหมีนี่มีคนขอมานะฮะยังไม่ได้เล่นให้ดูเลยนะไม่มีเวลานะครับผมเอากราฟไปก่อนเอากราฟไปก่อน อาปากเหรออาปาก <laughs> อาปากทำไม นะโว้ยแรงจริงๆเรียบร้อยนะผมยิ่งเราคิวได้เยอะนี่มันยิ่งแบบสามารถ ไหลได้นะฮะโอเคไปดู gameplay ยาวๆ เอาละครับเกมที่2กันหน่อยนะครับผมก็อยู่ในด่านของเมืองโบราณแชนโดรานะฮะด่านนี้นะผมเจอทีมค่อนข้างตึงอยู่นะฮะเพราะว่าฝั่งเรามี auto click อีกแล้วนะครับคือ ผมกดนะฮะเจอทุกตานะฮะช่วงนี้ auto click เยอะเกินไม่แบนสักที บูโฮไปทีไม่ได้วนะโอ้โหมันตีดอกละ 3,000 พันกว่าโอ้ยอะไรเนี่ยเน็ตไม่ดี มันนึกว่าไม่โดนนะเนี่ย โอ้โหสู้ไม่ได้นะครับโอ้โหตายแล้วแหลก โอเคดอทไปนะฮะไม่เป็นไรครับโอ้ล้มเฉย ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ก็มาดิก็มาดิ เนี่ย <laughs> ล้ม อะไรวะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวยืน เป็นไรเป็นไรเหรอ ยก2ได้ round two round two นี่ไอความแหลกนะฮะโกงกว่านะครับผม อ่าฮะอ่าฮะ ก็มาดิ <laughs> เล่นแบบแหลกๆเกือบตะวีแล้วเลือดเหลือ1,000 เดียวโอ้โหตายแล้วเน็ตเป็นอุปสรรคเกินนะครับผมเน็ตผม2 ขีดแต่ไม่รู้เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เน็ตนะปกติเล่นในคอมไม่ค่อยเป็นนะ อ้าวเดิน เดินแบบเขาเรียกว่า หลบหลบนะพยายามหลบ โอเคอย่างนี้เรากลับมาได้นะครับกราฟเราค่อนข้างไหลแล้วนะฮะเหมือนซาโบจะมาอีกหรือเปล่านะครับต้องระวัง มาอีกแล้วซาโบมาอีกแล้วตัวเดิมนะฮะตัวเดิมเลยใช่ไหม อ้าวสวยดิบลูโหโดนไปก่อนอุ้ย40,000ติดบูทโคแรง ไม่ดึงไม่ดึงจบเลยหรือเปล่านะ5-0เลยหรือเปล่าสวย5-0เลยมั้งเนี่ยดูแล้วโอ้โหจบไวครับงานไว Galaxy Impact นะโว้ยเน่ไงโดนไป40,000โอ้โหแรงจริงนะเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ที่เป็น damage นะครับบอกเลยค่อนข้างแรงนะครับจบเร็วมากตอนนี้ เรียกได้ว่ากลับมาเล่นกราฟแล้วรู้สึกว่าตัวละครมันยังเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะปั้นตัวนี้อยู่บอกเลยเลเวล100นี่โคตรตึงนะใส่3เหรียญแล้วก็ จริงๆนะอันนี้ตรงๆเลยนะกราฟตัวนี้เวลาเจอแบบ sup น้อยกว่าหรืออะไรเงี้ยมันสู้กันได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าใครไหลก่อนนะถ้าฝั่งเขาไหลก่อนคือ ผมก็ตุยนะบางตาคือกราฟเขาเกิดอย่างนี้นะฮะ โอเคยึดทมินไปอ้าวหลบได้ว่าไงลูกศิษย์ไอ้ลูกศิษย์ไอ้ลูกศิษย์เอกลูกศิษย์เอกเหรอฮะ แกต่อยเรือเหรอต่อยเรือไงจำไม่ได้หรอความหลังของเรานะฮะอาจารย์ลูกศิษย์ ได้ต่อยเรือจะไปต่อยหน้าแก ระวังนะครับระวังนะครับเดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยบลูโฮโอ้ยรู้เยอะไง โรเจอร์โอ้โหติดแข็งว่าติดแข็งว่า โอ้แหลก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 นะฮะช่วงนี้เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลกอะแตกเซิร์ฟแหลกอย่างแตกเซิร์ฟแหลกอย่างแตก นั่นแหละกระเด็นออกมาช่างมันนะนัวได้นะครับนัวได้ตัวนี้ กราฟเหรอใส่เสื้อเก่าใส่เสื้อเก่าไม่หัดซื้อ skin เติมหน่อยเฮ้ยเติมลงทุนนิดนึงมาแล้วมา นี่เป็นไงเสื้อเขียวเว้ยเสื้อเขียวเหนียวซับ จะไปเหนียวหน้าแกซะหน่อยทำอะไรอ้าแน่อ้าแน่ให้เกียรติบูโฮเลยแบบตายดีเลยนิดนึงเว้ยนึกว่าไม่ตายนึกว่าไม่โดนนะเมื่อกี้ทุเรศจริงนะเป็นที่เน็ตผมนะน่าจะเป็นที่เน็ตผมช่วงนี้เน็ตผมเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ้าวโดนไปนะตายแบบแหลกๆสวยเนี่ยพอกราฟเราไหลแล้วมันเล่นง่ายนะครับ ใครแบบเล่นกราฟไหลนี่คือแม่งโอ้โหโกงมากโกงจริงๆ ไม่ได้นะไม่ได้นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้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  ขออภัยนะครับจะมีเสียงเข้ามารบกวนนี่ขออภัย นะไม่ตายนะไม่ตายนะได้อยู่ได้อยู่มองไม่เห็นเลย <laughs> แม่ง skill เพื่อโคตรบังวางดีๆหน่อยเฮ้ย แม่งบังจัดเลยว่ะ โอเคดึงโอเคให้อภัยนะซาโบมาแล้วซาโบมาแล้วเดินอย่างนั้นนี่ แกเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเหรอ โอเคเดี๋ยวได้ยะเขามี stealth black นะช่วงนี้เจอ stealth black เยอะไปหมดแล้ววิ่งตามเหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริงๆ 4-1 4-1ดึงเหรอดึง 5-0 ไปเลยน้องไอโบไอโบไปไหนโบเดินเหมือนบอทแล้วนะเหมือนไม่เอาแล้วเหมือนออกเกมไปแล้วนะ ออกเกมเหรอ ออกเกมเหรอ เรียบร้อยนะดอกละ 50,000 โคตรแรงเลยนะครับโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับก็ใครที่ดูมาถึง gameplay นี้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative นะครับเพราะว่าทางช่อง Artornative นั้นมี One Piece ให้ดูเกือบทุกวันเลยนะครับผมนะเป็นคลิป opbr นั่นเองนะอยากดูตัวละครไหนคอมเมนต์เข้ามาละกันนะครับช่วงนี้ทำตัวละครแปลกๆอยู่นะแต่ว่าทำยากนะบางตัว โอเคอดอทมินไปก่อนแล้วก็โอ้โหโดนไปเลยเรียบร้อยอาคาโดนไปด้วยนะเมื่อกี้เก็บแตกได้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าสูตรเป็นสูตร มันมีไฟท่วมว่ะถอยก่อนโอ้โหแล้วเพื่อนเราตายหมดนะ เห็นไหมผมต้องถอยออกมานะครับ โดนไปก่อนแรงอยู่แรงอยู่อุ้ยโดนไฟท่วมว่ะแต่ไม่เป็นไรครับยน 70% 80% โทษโทษโทษผิด อะไรบูโหไปก่อน เรียบร้อยเอ้ยใครปาดใครสะกิดมดกัดเมื่อกี้มดกัดมาดิมาดิคุซันมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น อ้าวได้เฉย <laughs> เอ้ยเน็ตไม่ดีว่ะคลิปนี้ขอไปครับผม เน็ตเหลือขีดเดียวคืออะไรวะนะ สงสัยคนเล่นเยอะมั้งวันนี้นะคนสุ่มแชงหรือเปล่า คนมาเข้ามาสุ่มแชงทำให้เน็ตดึงเน็ตผม นะฮะรายเดือนแพงนะครับผมเน็ตผมใช้เดือนละเป็นแสนนะครับผม นะถุยล้อเล่นนะ <laughs> โอ้ยเดินตามสายวิ่ง ดึงเหรอดึงเหรอดึงนะ นี่แน่ดอนเรียบร้อยอย่างนี้โดน ได้กาแล็กซี่ว่ะน้อง โอเคเราดันเลยโอ้โหมีอันเบอร์ด้วยว่ะอันเบอร์โดน one shot นะบอกเลย ได้ดีอย่างนี้สวยได้ kill หูยกลับมาครับกลับมาเลยฮะชิวนะเพราะเรามี skill นะเรียบร้อยครับมีกาแล็กซี่อีกหนึ่งรอบว่ะเดี๋ยวกาแล็กซี่คมๆโอ้โหไม่ทุนี้มันตะไว้ไม่ได้ กาแล็กซี่คมๆเรียบร้อยเก็บไปอีก2เร็วมากเขาเรียกว่า เก็บ เขาเรียกนะ power gauge โคตรเร็ว จบแล้วมั้งไม่น่าชนะนะไม่น่าชนะแล้วอ้าวเฮ้ยมันจะทงหายว่ะเฮ้ยโทษโทษโทษอย่ามานี่ไง โดนไหมอ่ะโดนไหมน่ะเหมือนจะไม่โดนมีแสงฟ้าด้วยฝั่งเรา โอเคเลือดเราน้อยนะฮะเลือดเราน้อยต่อยหน้าไปทีนึงตายยากตายโคตรยากเลยบอกเลยเก็บอีกหนึ่งโอ้โหนิดเดียวเว้ย ตายก่อนนะฮะ เอาละรีกราฟมาอีกหนึ่งรอบนะครับผมเมื่อกี้ตายในหน้าที่นะครับสดุดี8ชั้นยศเลยทีเดียวนะฮะเราเป็นระดับแบบพลเรือเอกไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ โอเคเหลือ10วิฮะมันมี สเตลแบ็กนะครับอยู่ไหนวะน่าจะอยู่ตรงกลางหรือเปล่าโอเคเอาละจบไปโอ้โห one shot อีกแล้วจบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมเพลย์นี้นะครับชอบคลิปกราฟของผมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับทุกท่าน